สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราก็จะมาเรียนวิธีการเจาะรูวัตถุอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งขั้นตอนแรกเลยเราก็มาเลือกที่บล็อกนะคะ วาดกล่องขึ้นมาหนึ่งกล่อง เอาพอประมาณนะคะ เสร็จแล้วนะคะให้เราทำการเจาะรูในรูปแบบที่เราเคยเรียนมาก่อน ก็คือให้คลิกขวาที่วัตถุ เลือกเป็น convert to poly นะคะ เสร็จแล้วเลือกเป็น polygon inset แล้วก็กำหนดส่วนที่เราต้องการเจาะ แล้วก็ดึงลงด้วยเครื่องมือ extrude เวลาดึงอย่าลืมสังเกตมุมมองที่เป็นส่วนของฟอนต์นะคะ เราจะเห็นว่ากล่องของเรามันจะทะลุหรือไม่ทะลุ โอเค เสร็จแล้วปล่อยนะคะ ทีนี้นะคะ รูปแบบกล่องที่เราจะทำจะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คือจะเป็นกล่องที่มีการเจาะรูด้านข้าง ต่อเลยนะคะ เราก็ต้องทำการย่อส่วนตรงนี้นะคะ ลงมานิดนึงให้มันเหมือนกับวัตถุที่เราจะสร้างกันนะคะ ต่อมานะคะ เราก็ทำการกดปุ่มฟังก์ชัน F3 นะคะ หรือว่าปุ่ม F3 นะคะ บางเครื่องก็จะใช้เป็น F3 อย่างเดียว แล้วก็ทำการเลือกไปที่ Vertex นะคะ แล้วก็เราจะกำหนดก็คือเราจะเอาส่วนที่เป็นด้านนี้นะคะ เราจะทำการดึงลงมานะคะ ก็วิธีง่ายๆ เราจะใช้มุมมองฟอนต์นะคะ ก็คือทำการคลิกลากแล้วก็คุมด้านบนนะคะ มันก็จะได้เป็นทั้งสองส่วนนี้เลย แล้วก็ไปที่เครื่องมือ select and move นะคะ แล้วก็ทำการดึงลงนะคะ ลงมาสักนิดนึงนะคะ โอเค เราก็จะได้กล่องประมาณนี้นะคะ เราก็กลับมามุมมองปกติของเรานะคะ ทีนี้เมื่อเราได้วัตถุตรงนี้แล้ว เราก็จะทำส่วนที่เราจะใช้ในการเจาะรูนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่วิธีการเจาะในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งจะไม่เหมือนวิธีเดิม ให้เราคลิกตรง create นะคะ โอเค แล้วเราก็ทำการวาดกล่องขึ้นมาหนึ่งกล่องนะคะ ก็คือวาดให้เล็กกว่าอันเดิมนิดนึง แล้วก็ขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็คลิกขวาที่วัตถุชิ้นนั้นนะคะ เลือก convert to poly เหมือนเดิม เสร็จแล้วให้มาคลิกตรง vertex นะคะ ตรงนี้เราจะทำการกำหนดเหมือนเดิมนะคะ ก็คือทำการดึง คลิกคุมตำแหน่งเดิมค่ะ แล้วก็ใช้การดึงแกน y ลงนะคะ พอปรับเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการย้ายวัตถุไปใส่ในส่วนที่เราต้องการตัดในกล่องตัวเมื่อกี้นะคะ ที่เราทำการเจาะรูไว้เรียบร้อย ก็คือให้เราใช้เครื่องมือ select and move นะคะทำการย้ายวัตถุชิ้นนี้เข้าไปนะคะ ก็คือก่อนอื่นก็คือเราต้องคลิกออกจากจุด vertex ก่อนนะคะ ก็คือให้มาคลิกตรง create ด้านบนนะคะ แล้วก็ทำการย้ายนะคะ ให้เราสังเกตมุมมองทุกมุมมองของโปรแกรมนะคะ ก็คือให้เราย้ายไปตรงกลาง ถ้าเราวาดกล่องมันสั้นไปให้เราทำการขยายให้มันยาวออกมานิดนึงนะคะ เราก็ต้องเอาขึ้นด้านบนนิดนึง ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดอีกมุมมองให้ดูนะคะ เราจะทำประมาณนี้ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราคลิกเครื่องมือ select and move นะคะ แล้วก็คลิกตรงวัตถุชิ้นที่เราเจาะรูไปแล้วนะคะ แล้วก็มาเลือกตรงเครื่องมือ คลิกตรงนี้ลงมามันจะมี compound นะคะ object แล้วก็คลิกตรง compound object เสร็จแล้วให้เลือกเป็น boolean นะคะ แล้วก็คลิกตรง pick upper and B นะคะ แล้วก็คลิกวัตถุที่เราเอาไปทำการเจาะรูนะคะ คลิกปุ๊บเราก็จะได้ลักษณะนี้เลยนะคะ หวังว่านักเรียนจะนำคลิปนี้ไปปรับใช้ในการทำวัตถุอื่นๆได้นะคะ ก็คลิปนี้ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ